สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ร้อยล้านค่ะ
วันนี้ค่ะอยู่ที่สวนคุณ
เจนจักรครับ
เจนจากอำเภอเอราวัณนะคะจังหวัดเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
โอ้วันนี้เรามากับฝนนะคะ ชุ่มชื่นมากเลยนะคะ นี่ส่วนนี้ปลูกเยอะไหมคะ
ปลูก300กว่าต้นครับ
300 กว่าต้น โอ้โห กี่ไร่คะ
3 ไร่กว่า
3 ไร่กว่า
ครับ
ระยะปลูกยังไงคะ
4 เมตรคูณ4 เมตรครับ
โอ้เป็นระยะมาตรฐานนะคะที่ทางบริษัทแนะนำเนาะ
ครับ ครับ
ระยะ 4 เมตรคูณ 4 เมตรตัวนี้
การดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
มีใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามีขั้นตอนวิธีแนะนำเกษตรกรท่านอื่น ว่าดูแลยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนเขาจะสงสัยว่าปลูกแล้วดูแลยากไหมอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลตลอดไหมต้องให้น้ำตลอดไหมหรือต้องให้ปุ๋ยตลอดไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ปลูกง่ายครับผมปลูกหน้าแล้งเนี่ยผมไม่ได้ปลูกหน้าฝนนะครับเนี่ย
ปลูกง่าย อ๋อปลูกหน้าแล้งด้วยเหรอคะได้ให้น้ำเพิ่มไหมหรือว่าปลูกเลย
ใช่ครับ ก็น้ำก็ถึงเวลาก็มาลด
อ๋อมารดมานำมา
2 วัน3 วันมาลดครั้งหนึ่ง
อ๋อปลูกหน้าแล้งโอ้แสดงว่าไม่จำเป็นต้องปลูกแค่หน้าฝนอย่างเดียวเนาะคุณส้ม
ครับผม ครับ
ใช่จากที่สอบถามดูเนี่ยพยุงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปลูกง่าย
ปลูกง่ายใช่อันนี้ปลูกหน้าแล้งก็ปลูกได้แ
ใช่ค่ะ
ครับ
ล้วสภาพดินเนี่ยเป็นดินแบบไหนคะ
เป็นดิน ดินร่วนผสม
ดินร่วนผสมเนาะเป็นผสมหินได้ไหมเพราะว่าทางนี้น่าจะเป็นหินเนาะ
ครับ ครับ ครับ
หินเยอะแต่ก็ยังปลูกได้เนาะไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้นี่ได้ปลูกอะไรมาก่อนคะ
ปลูกยางพาราครับ
ปลูกยางพาราแล้วก็โค่นยางพาราเห็นว่าเหมือนปลูกโกโก้
อ่า โกโก้อีกโซนหนึ่งครับอีกโซนหนึ่ง
ปลูกโกโก้ตรงนู้น
อ๋อแต่ก็โค่นทิ้งแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วทีนี้รู้จักไม้ฮวงหัวลี่เราได้ยังไงคะ
ก็น้องชายเป็นคนแนะนำครับ
อ๋อน้องชายเป็นคนแนะนำ
น้องแฟน
อ่าแล้วเชื่อมั่นในบริษัทของเรามากน้อยเพียงไหนคะที่จะส่งออกได้จริง มั่นใจ100%ไหมคะ
ก็ยังไม่เต็มร้อย
เนี่ยค่ะวันนี้ก็เลยมาสร้างความมั่นใจให้
ก็เห็นตรวจงานตรวจแปลงมา3 รอบก็รู้สึกว่าจะเริ่ม
ค่ะ
ครับเริ่มมีความรู้สึกว่า
ก็คือตอนนี้เรายังไม่มีการส่งออกแต่เราติดตามทุกปีนะคะเราไม่ได้ทิ้งผู้ปลูกไปไหนต่อให้คุณปลูก10ต้นเราก็ติดตามนะคะเราไม่ทิ้งคนเด็ดขาด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่หนึ่งต้นสองต้นเราก็ติดตามค่ะตรงนี้เราไม่ทิ้งลูกค้านะคะเรามาสร้างความเชื่อมั่นเนาะเนื่องจากไม่มีไม้ส่งออกเนาะยังเป็นในขั้นตอนที่ว่ากำลังปลูกแล้วก็ติดตามผลซึ่งทางบริษัทก็ทำให้เห็นว่าเรามาติดตามผลทุกๆปีเยี่ยมชมเพื่อไม่ให้ทิ้งลูกค้าตัวนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะสับเปลี่ยนกันมาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนาะจะเป็นรอบๆโซนไปแล้วก็จะมาเยี่ยมชมแล้วก็ให้คำแนะนำซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมาเยี่ยมชมแล้วก็วิธีการดูแลไปแล้วรอบนี้เราเลยมาให้คำแนะนำในการขึ้นทะเบียนแปลง
ค่ะ
ครับ
ปลูก
เราก็อยากจะรู้ถึงปัญหาว่ามีอะไรบ้างพวกเราจะได้กลับไปแก้ไขนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเบื้องต้นมีปุ๋ยอะไรหรือว่าวิธีการเคล็ดลับที่แนะนำไหมคะว่าดูแลยังไงให้สวยอย่างนี้ค่ะ
ก็ผม <laughs> สวยเลยครับ
โอ้สวยมากสวยมาก
ใช่ใช่สวยนะคะสวยสวยสวยมากเลย
อืม
ผมก็ใส่สูตร16อะครับสูตรเสมอ
อ๋อ 16 16 16สู่
ค่ะ
ครับ
เสมอนะคะ
ครับ
ได้มีให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรแนะนำเพิ่มไหม
ปุ๋ยคอกไม่ได้ใส่เลยครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเลย
ครับ
แต่ว่าต้นทุนนี่กับยางพารานี่ต้นตัวไหนสูงกว่าคะ
อ่า ก็สูสีกันนะครับ เพราะว่าผม
สูสีแต่ว่าอายุเนาะการเมื่อ10 ปีข้างหน้าเนาะเราก็สามารถตัดขายได้กำไรมหาศาลตัวนี้ใช่ค่ะเป็นไม้ส่งออกเนาะตัวนี้สามารถส่งออกได้จริงสังเกตได้ว่าต้นแถวนี้นะคะเริ่มเข้าแก่นแล้วนะคะเมื่อกี้เราได้ทดสอบเจาะไปแล้วนะคะก็คือต้นเล็กน่าจะเล็กเล็กที่สุดแล้วแหละในสวน
ใช่ค่ะ อืม
แต่เราก็เจาะให้ดูก็เข้าแก่นแล้วนะคะต้นนี้ปีแรก2 ปีแรกอะค่ะเราสามารถแซมพืชชนิดอื่นได้นะคะก็คือเพิ่มรายได้ในระหว่างรอนะคะทีนี้ซึ่งผืนดินตรงนี้ก็คือเป็นที่ว่างเปล่าเนาะเลยเอาไม้ตัวนี้มาเสริม
ครับ
ก็คือดูแลไม่ยากด้วยจากที่ตอนแรกๆก็ต้องรดน้ำหลังๆมานี่ไม่ต้องรดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ครับไม่
ก็คือปล่อยเลย
อืม
ปล่อยเลยก็มี
ผ่านปีแรกก็คือไม่ได้ลด
อ๋อผ่านปีแรกก็คือไม่ได้รดแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ลดเลยครับ
โอเคมากเลยค่ะ
แสดงว่าพายุของเราเนี่ยเลี้ยงง่ายมาก
เลี้ยงง่ายเติบโตได้เลยตอนนี้ก็คือมีแค่มาเอาแบบว่าดูแลวัชพืชเฉยๆ
อืม
ใช่ครับ
ได้ใส่สารเคมีอะไรไหมได้ใส่ยาฆ่าหญ้าได้อะไรไหม
ก็ใส่ครับ
ใส่บ้างใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนมากก็น้อย
ครับ ส่วนมากก็จะตัดไม้พุ่ม
อ๋อ
แล้วก็เอารถแทรกเตอร์มาดันหน้า
อ๋อ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
นอกจากส่วนที่อยู่ในร่องนะครับ มันแคบๆแล้วเข้าไม่ได้
อ๋อเบื้องต้นเนาะรอบๆบริเวณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำให้เอาดายหญ้าออกเนาะจะได้แบบว่าต้นพะยุงก็จะได้แบบว่าขยายโตขึ้น
ค่ะแล้วก็พรวนดินรอบๆสักหน่อยแค่นั้นค่ะ
อย่าง ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นสวนก่อนหน้านี้เนาะมีการใส่อะไรนะฉี่
ชีวัวอืม
ฉี่วัว อ่าฉี่วัวเขาบอกว่าสวยเออนี่ก็เป็นความรู้ใหม่ของเราสองคนเนาะ
อืม ถูกต้องค่ะ
ค่ะเนี่ยคุณส้ม เนี่ยก็มาหลายสวนแล้วนะคุณพร้อมที่จะตัดสินใจปลูกได้หรือยังคะตอนนี้
ก็คงพร้อมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าได้เห็นตัวอย่างหลายๆหลายๆอย่างมากมาย
ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งคุณส้มตอนนี้ก็ยังเป็นผู้เหมือนแบบว่ากำลังศึกษาแล้วก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะปลูกยังไงเพราะว่าสภาพพื้นที่ดินเป็นดินนาเนาะ
ใช่ ก็คือค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็ศึกษาไปพร้อมกับเกษตรกรทุกคน
ใช่ที่มาออกอย่างนี้อะค่ะซึ่งเฟิร์สอะปลูกแล้วแต่ส้มยังไม่ปลูกก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบว่า
อืม ค่ะ ได้เรียนรู้
ได้เรียนรู้ไปในตัวว่าผู้ปลูกแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างแล้วปลูกแล้วเห็นสภาพดินแต่ละที่เป็นยังไงบ้างแล้วปลูกแล้วเห็นผลไหมเข้าแก่นจริงไหมคุณส้มก็ได้ศึกษาไปด้วยเลย
ค่ะ
ตรงนี้เพิ่มความมั่นใจหรือยังคะ
มั่นใจค่ะ
เดือนนี้ไหมคะปลูกเดือนนี้ไหม
เป็นเดือนหน้าค่ะ <laughs> เดือนนี้ไม่น่าจะทัน
<laughs> ทำไมคะอ๋อแต่ว่าตรงนั้นคือยังไม่ฝนยังไม่ตกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเป็นที่นาตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงฤดูการทำนานะคะอาจจะหลังการเก็บเกี่ยว
อ๋อ ก็คงจะต้องปลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ปลูกแน่นอนสักพันต้นดีไหมคะ
ค่ะอ๋อถ้าเป็นเศรษฐีก็คงจะลาออกจากงาน <laughs> ก็ประมาณนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ยังศึกษาอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะศึกษาเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0989933255 เบอร์เฟิร์สค่ะ
ค่ะหรืออยากลงทะเบียนนะคะติดต่อได้ที่ส้มค่ะ0821894130ค่ะก็จะเป็นผู้ช่วยคุณเฟิร์สนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับใครที่อยากมาเยี่ยมชมสวนนะคะอยู่ที่อำเภอเอราวัณนะคะจังหวัดเลยนะคะสามารถเยี่ยมชมสวนได้ใช่ไหมคะฝากเบอร์หน่อยค่ะ
ครับผมได้ครับ 085 854 0498 ครับ
ค่ะยินดีให้คำแนะนำยินดีให้เยี่ยมชมสวนนะคะใครที่อยู่จังหวัดเลยหรืออยู่ในอำเภอละแวกใกล้เคียงนี้ค่ะอยากมาชมสวนนะคะมาได้เลยนะคะสำหรับนะคะเราดูแลไม้วันนี้แล้ว
แล้ววันข้างหน้าต้นไม้จะดูแลเราค่ะ
สำหรับหงมู่อายุน้อยร้อยล้านขอจบการเพียงนี้ค่ะ